สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นๆวันนี้ 17 มกราคม 2565 ค่ะ ลุงมนมาแล้วนะคะ คือสินค้ากันค่ะคูโบต้า L3218 นะคะ อุปกรณ์มีใบมีดเดนดีน่าแล้วก็ด้านหลังคันนี้เป็นตัวหางตัดหญ้าใหม่จาก NASA นะคะ เตรียมจะส่งไปเป็นเขยนะคะ คันนี้เข้านนทบุรีค่ะ ที่แจ้งวัฒนะนะคะ ขอบพระคุณความไว้วางใจจากบริษัทเรียลตี้เวิลด์พร็อพเพอร์ตี้จำกัดมากๆค่ะ คันนี้สั่งซื้อสินค้าเอาไว้นะคะ ปลายทางค่ะที่นนทบุรีนะคะ วันพรุ่งนี้รอรับสินค้าหน้าบ้านได้เลยนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหาแทรกเตอร์มือสองหรืออุปกรณ์ต่อพ่วงอยู่ค่ะ สามารถสอบถามสั่งซื้อได้เลยนะคะ ร้านเราอยู่จังหวัดกำแพงเพชรนะ มีบริการจะส่งทั่วประเทศสามารถโอนจอง สั่งซื้อสินค้าออนไลน์ได้ ปลอดภัยได้สินค้าชัวร์แน่นอน ปลายทางเมืองนนทบุรีพรุ่งนี้รอรับได้เลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ